เล็กๆไม่ใหญ่ๆ มิสแกรนด์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดหัวเมืองที่ถูกจับตามอง เริ่มแล้วกับการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีเพชรบูรณ์ 2025 พร้อมประกาศศักดาความยิ่งใหญ่กับการเปิดประวัติศาสตร์ การประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีและมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ 2025 ในคอนเซปต์ 1 เวที 2 มงกุฎ เพื่อเฟ้นหาสาวงามตามบริบทเวที บิวตี้ บอดี้ เบรนด์ บิสซิเนส และสามารถสื่อสารเผยแพร่อัตลักษณ์พื้นถิ่น อุบลราชธานีและเพชรบูรณ์ได้เป็นอย่างดี ตอบโจทย์ A Star is Born เพื่อเป็นตัวแทนไปประกวดเวทีระดับประเทศ Miss Grand Thailand 2025 โดย PD มาดามเอ็มม่าและคุณดิวภาณุภณ ก็เล่นใหญ่จัดแถลงข่าวเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์อุบลราชธานีเพชรบูรณ์ 2025 สุดอลังการอีกด้วย
ก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจนะคะทุก ภาคส่วนทั้งเอกชนและรัฐบาลนะคะ คือ สนับสนุนดีมากเลยค่ะ <chuckles> คือตื่นเต้นนะคะ พูดไม่ออกเหมือนกันตื่นเต้น ทำไมถึงเลือกใช่ไหมคะ จริงๆก็ ชอบจังหวัดอุบลน่ะค่ะคือวัฒนธรรมแล้วก็ความใจดีของจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะ ก็ สับต่อยอดใช่ไหมคะก็คืออยากขับเคลื่อนไปด้วยกันน่ะค่ะกับชาวอุบลน่ะค่ะ ก็ช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ ค่ะอยากต่อยอด ภาคส่วนไหนบ้างเหรอคะก็
เอกชน ที่มีร่วมมือกับ
หลายๆ ค่ะ
ที่มีเป็นส่วนเป็นแรงสำคัญเลยก็จะเป็นทางโรงแรมสุนีเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ ถ้าไม่มีโรงแรมสุนีก็ งานก็จะไม่ได้ดีขนาดนี้ไม่ได้ราบรื่นขนาดนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับ แล้วก็ทางคลินิกของคุณหมอโค้ดที่เป็นสปอนเซอร์รายแรกเลยที่ ไว้วางใจเราแล้วก็ เชื่อมั่นใน PD หน้าใหม่ <laughs> ครับ
ค่ะแล้วก็ทางคุณแม่เพ็ญพักตร์ค่ะค่ะ
การสนับสนุนเต็มที่
สีทองอะค่ะ <chuckles> คุณแม่
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ค่ะในฐานะที่เป็นชาวอุบลราชธานีนะคะพร้อมที่จะให้การสนับสนุนว่าเรื่องการจะจัดประกวดมิสแกรนด์นะคะแล้วก็ที่จะเป็นผู้ที่จะส่งเข้าประกวดด้วยนะคะอันนี้ก็พร้อมค่ะพร้อมสนับสนุนค่ะ
ค่ะ
แล้วนายกเชิญ
ค่ะ
นายกเทศมนตรี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของจังหวัดนะคะแล้วก็เทศบาลนครนะคะซึ่งเป็นหัวใจในการจัดการประกวดครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะทาง PD นะคะที่เลือกจังหวัดอุบลของเราไม่ผิดหวังเลยนะคะถ้าใครที่มาจังหวัดอุบลเราแล้วจะหลงรักนะคะก็พร้อมมากที่จะในการต้อนรับนะคะผู้ประกวดนะคะกองการประกวดแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่จะมาเยือน จังหวัดอุบลของเรานะคะในเรื่องของสถานที่และการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกคนได้รับความประทับใจกลับไปค่ะ
อือฮึ
ค่ะหมายถึงความรู้สึกวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันที่ได้รับมงจนถึงวันนี้ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ PD ใหม่ด้วยค่ะแม่เอมม่าแล้วก็พี่ดิวนะคะที่วันนี้ก็ถือว่า เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีดีกว่าที่มี PD ต่างคุณแม่เป็นปกติโดยปกติแล้วคุณแม่เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะแล้วคุณแม่ก็ได้มา
เพชร
ค่ะที่นี่เพื่อที่จะแบบว่าผลักดันในเรื่องของธุรกิจด้านผ้าไหมด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่ดีที่2จังหวัดที่จะได้มาจัดงานการประกวดที่อุบลนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเพราะว่าปกติแล้วอุบลก็จะมีแค่เวทีเดียวก็คือมิสแกรนด์อุบลค่ะปีนี้ก็จะเป็น2จังหวัดก็มีทั้งเพชรบูรณ์แล้วก็อุบลราชธานีด้วยนะคะก็รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของโรงแรมกับทางห้างสุนีทาวเวอร์นะครับก็จะสนับสนุนของสถานที่ในการจัดงานแล้วก็ห้องพักของผู้เข้าร่วมแข่งขันแล้วก็อาหารและเครื่องดื่มครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ทางคลินิกนริศาคลินิกเองโดยส่วนตัวก็คือหมอเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีอยู่แล้วค่ะก็อยากผลักดันอุบลของเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นเพราะว่า อุบลมีพร้อมในทุกด้านค่ะสถานที่ท่องเที่ยวการเดินทางไปมาสะดวกอาหารอร่อยผู้คนน่ารักวัฒนธรรมที่ดีค่ะก็อยากสนับสนุนให้ตรงนี้แล้วก็ ทางเราจะเฟ้นหานางงามที่พร้อมใช้นางงามที่สวยทางหมอเองก็จะดูแลน้องทางด้านผิวพรรณความงามให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ก็สวยพร้อมใช้ค่ะ
ก็
<laughs> ไม่งอแง
ค่ะ
ค่ะไม่งอแง
ต้องมีจุดเด่นอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะแต่ละจังหวัดเห็นตัวแทนแต่ละจังหวัดเนี่ยโอ้โหเข้มข้นเลย
ก็ช่วยกันโปรโมตค่ะ ช่วยกันโปรโมตจังหวัดที่อยู่ค่ะ ใช่ ช่วยกันโปรโมต เอาจริง ๆ นะคะ กดดันมาก ครั้งแรกที่มานะคะ แบบ จะไปทิศทางไหน แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ไม่กดดันแล้วค่ะ ทุกภาคช่วยเหลือกัน <chuckles> แล้วก็ แม่ๆพี่ๆก็น่ารักทุกท่านค่ะ เป็นเงินแท้ค่ะ เป็นเงินแท้ แล้วก็ซึ่ง การทำเนี่ยค่ะ คือพยายามจะไม่ให้เหมือนจังหวัดอื่น
ค่ะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ลิงก์กันค่ะ เพราะว่าของอุบลก็คือดอกบัวนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ เงินรางวัลเหรอคะ ก็รวมมูลค่านะคะ รวมมูลค่าที่ผู้ชนะจะได้นะคะ รวมมูลค่าก็คือ 100,000 บาทค่ะ รวมมูลค่านะคะ แต่ว่าจริงๆอะมากกว่านั้น
ค่ะ
ค่ะ กำหนดการเหรอคะวันที่30 ตุลาค่ะ 30 ตุลาแล้วก็ 31 แล้วก็ 1-2 ของพฤศจิกาค่ะ วันที่ 2 ก็คือพฤศจิกาก็คือรอบ final ซึ่งจะมีคุณอิงฟ้ามาด้วยนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
จะมีคุณอิงฟ้ามาด้วย
อ่า วันรอบ final ล่ะคะมีความพิเศษยังไงคะมีคุณอิงฟ้ามาด้วย
ใช่ค่ะ รอบ final ใช่ค่ะ มีคุณอิงฟ้ามาด้วยค่ะ สาวงามเหรอคะ สวย นะคะ สวยอันดับแรก แล้วก็เก่ง ฉลาด
เอชรา
แล้วก็พร้อมใช้ แล้วก็ พร้อมขับเคลื่อน แล้วก็โปรโมทจังหวัด แล้วก็สามารถที่จะ น่ารักกับสปอนเซอร์ หรือน่ารักกับผู้ใหญ่ ค่ะ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงด้วยค่ะ เป็นกระบอกเสียงของจังหวัดอุบลค่ะ
เชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะ สาวๆอะค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ คือมาสมัครที่จังหวัดอุบลนะคะ คือ รับรองปังแน่นอนค่ะ คือเป็นลูกสาวของมาดามเอมม่า ไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังด้วยค่ะ
ค่ะ
พูดจริงทำจริงค่ะ ก็2จังหวัดรวมกันค่ะตอน
กันครับเหมือน
อ๋อก็คือ
นี้ค่ะ
กันเลย
ประกวดสองมง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับวันเดียวสองมง
วันเดียวกันสองม
ใช่ค่ะ 2
ถูกต้องครับ
งเลย
โมงเลยค่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ
อ๋อสองมง
การทำเวทีมิสแกรนด์อุบลครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางอุบลก็ไม่ได้มีจังหวัดไหนร่วมมาก่อนเลยอาจจะเป็นปีนี้เป็นปีแรกก็ได้อาจจะมีความสนุก
ค่ะ
มากขึ้น
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสาวงามที่สนใจอยากเข้าร่วมนะคะการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีรวมถึงมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ด้วยค่ะก็อยากให้มาสมัครกันเยอะๆเพราะว่าอย่างแรกคือจะได้มาซึมซับวัฒนธรรมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่นี่ของกินอร่อยมากค่ะแล้วชาวอุบลน่ารักมากถ้าใครได้เป็นตัวแทนมิสแกรนด์อุบลนะมินเชื่อว่าคือจะได้รับการ support จากทางจังหวัดอุบลจากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จากทางตัวมาดามเอมม่าเองแล้วก็ทาง PD เพชรบูรณ์ด้วยค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนมากๆจริงๆค่ะอยาก มาเป็นเขาเรียกว่ามาสร้างประวัติศาสตร์ในปีนี้นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่อุบลราชธานีนะคะ จะมี2มงกุฎก็คือมีมิสแกรนด์อุบลราชธานีแล้วก็มิสแกรนด์เพชรบูรณ์ในวันเดียวกัน แล้วก็จัดสถานที่เดียวกันเลยค่ะก็มากันเยอะๆนะคะแล้วมาเจอกันวันที่2พฤศจิกายนค่ะ
ใช่ค่ะใช่